สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเราเตอร์รุ่นใหม่อีกสักตัวหนึ่งนะครับสำหรับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเราเตอร์ของทาง Huawei นะครับผลิตภัณฑ์จาก Huawei ละกัน โมเดลที่ได้มาทดสอบแล้วก็เอามาแนะนำกันวันนี้จะเป็น Huawei B ห้าสามห้า นะครับ แล้วก็จะมีขีดต่อท้ายไอ้ตัวขีดต่อท้ายเนี่ยจะเป็นเลขโซนที่ผลิตนะครับแล้วก็จำหน่าย ตัวนี้จะผลิตอยู่ในและจำหน่ายอยู่ในประเทศจีนเป็นหลักนะครับเป็นโซนที่ใช้ในประเทศจีนแต่ว่า ก็ใช้ในบ้านเราได้แหละเนื่องจากความถี่ก็จะใกล้เคียงกัน เราเตอร์ตัวนี้รองรับสัญญาณ สี่จี ก็คือใส่ซิม สี่จี ได้นะครับที่ตรงตูดมันจะมีช่องสัญญาณ สี่จี อยู่ ใส่ซิมได้แล้วก็รองรับสัญญาณ สี่จี ที่ย่านความถี่ เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพันหนึ่ง สองพันสามร้อย แล้วก็มี สองพันหกร้อย นะครับจะไม่ได้ในย่านความถี่ เจ็ดร้อย ตัวนี้รองรับ สี่จี ที่ cat เจ็ด สอง ซี เอ นะครับ cat เจ็ด นะครับไม่ใช่ cat หก จะได้ speed สูงสุดในส่วนที่เป็นตัว ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec ส่วนอัปโหลดเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec นะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ด้วยนะว่าผู้ให้บริการในประเทศไทยเนี่ย รองรับไหมนะครับแล้วก็ไอตัวอัปโหลดที่ได้สูงขึ้นมาเนี่ยจะจะได้เยอะ ถึง หนึ่งร้อยไหมก็ต้องไปดูกันแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่ทดสอบนะก็ได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ นั่นคือ peak สุดนะ ห้าสิบ หกสิบ ในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้ทุกซิมนะครับ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True แล้วก็ เอ็น ที ใช้ได้หมดเลยตัวซิมการ์ดเนี่ยจะเป็นลักษณะซิมแบบนาโนซิมนะครับใส่เข้าไปด้านตูดมันจะมีช่องใส่ซิมอยู่ จะให้ดูคร่าวๆมาดูในส่วนที่เป็นตัวด้านหลังนะครับด้านหลังเครื่องจะมีช่องแลน นะครับเราเตอร์มีช่องแลนให้ทั้งหมดสี่ช่องเป็นแลนแบบกิกะบิตนะครับเนื่องจากตัวเราเตอร์รองรับ cat เจ็ด สเปคให้มาก็คือมีแลนมาให้สี่ช่องเป็นแบบกิกะบิตแล้วก็มีหนึ่งช่องที่สามารถต่อช่อง แวน ได้ อันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งซึ่งต่างจากเราเตอร์ทั่วไปเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับอีกทีหนึ่งตัวนี้จะมีช่องสำหรับต่อสายอากาศนะครับงัดฝาออกมา เราจะเจอช่องใส่เสาอากาศนะครับที่เป็นแบบ เอส เอ็ม เอ นะครับด้านตรงนี้จะเป็น เอส เอ็ม เอ ตัวเมียนะครับมันจะมีเกลียวอยู่ด้านนอกอย่างนี้นะครับมีเกลียวอยู่ด้านนอกแล้วก็จะมีรูอยู่ตรงกลางเป็น เอส เอ็ม เอ Female นะครับก็ต้องใช้หัว connector ที่เป็น เอส เอ็ม เอ ตัวผู้ถ้าจะต่อเสาเพิ่ม ในชุดเนี่ยร้านจะแถม ในชุดที่เป็นตัวเสาอากาศแบบนี้นะครับจากทาง Huawei นั่นแหละแต่ว่าไม่ได้แถมมาในกล่องนะในแพ็กเกจเขาจะไม่มีให้มันจะต้องมาซื้อแยกนะปกติแต่อันนี้จะแถมให้ด้วยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราเตอร์รุ่นนี้เขาจะมีเสาอากาศที่เดินมาภายในอยู่แล้วเป็นสายอากาศเป็นแผง พี ซี บี เดินมา built-in มาให้นะครับต่อให้เราไม่ต่อเสาเนี่ยมันก็รับสัญญาณได้ดีนะครับถือว่ารับสัญญาณได้ดีด้วยนะเนื่องจาก เสาเนี่ยออกแบบมาได้ดีนะผลิตภัณฑ์ของ Huawei เนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับเรื่องของการรับสัญญาณเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งาน นะครับเรื่องเรื่องพวกนี้ไม่ต้องห่วงแต่ว่า แน่นอนแหละการต่อเสาเพิ่มได้มันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาอุปกรณ์ไปติดตั้งใช้งานในพื้นที่สัญญาณน้อยได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่ อยู่ต่างจังหวัดในพื้นที่นั้นมีสัญญาณขีดสองขีดอย่างเงี้ยเราต่อเสาออกไปภายนอกเนี่ยช่วยได้เยอะหรือจะต่อเสารับสัญญาณแบบนี้ก็ช่วยได้นะครับปกติในพื้นที่มีสัญญาณปกติหรือนอกพื้นที่ที่สัญญาณน้อยเนี่ยใช้เสาแบบนี้เข้าไปต่อเพิ่มแล้วก็ตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับตัวเสาก็จะช่วยรับสัญญาณได้ดีขึ้นอย่างน้อยก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันแล้วแต่พื้นที่นะก็จะได้เพิ่มแต่ว่าถ้าต้องการสัญญาณให้แรงจริงก็ควรต่อเสาไปข้างนอกอันนี้รองรับแบบ ไมโม นะครับเนื่องจากตัวเราเตอร์รองรับ cat เจ็ด ไมโม ก็คือเสาที่เป็นแบบสองสายนะต่อเข้าด้วยกันตัวนี้เฉพาะสัญญาณ สี่จี นะครับส่วนสัญญาณที่เป็น Wi-Fi เนี่ยไม่เกี่ยวนะตัว Wi-Fi จะ อยู่ภายใน นะครับตั้งขึ้นอย่างนี้ตัวเครื่องมันจะตั้งขึ้นเพราะว่ามันจะมีเสาที่มันตั้งขึ้นมันจะกระจายสัญญาณโดยรอบนะครับรัศมีในการกระจายสัญญาณเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะถ้าเป็นที่โล่งนะครับแต่ว่าถ้าอันนี้มันปรับได้สองระดับในส่วนที่เป็นกำลังส่ง Wi-Fi นะครับมีปกติกับมีแรงพิเศษถ้าแรงพิเศษก็อาจจะได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับแต่ว่าก็ต้องแล้วแต่ความถี่ด้วยนะความถี่ สองจุดสี่ อาจจะได้ไกลหน่อยแต่ว่าความถี่ ห้าจุดแปด ก็จะได้สั้นหน่อย Wi-Fi รองรับ Wi-Fi ห้า นะครับมาตรฐาน Wi-Fi ห้า สปีดสูงสุดที่ทำได้ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต per sec นะครับรวมกันนะในสองย่านความถี่ที่เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กับ Wi-Fi ห้าจุดแปด รวมกันถ้าแยกย่อยก็จะเป็น สองจุดสี่ อยู่ที่ สี่ร้อย เมกะบิต per sec ส่วน ห้าจุดแปด อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิต per sec นะครับรวมกันก็จะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นั่นแหละ ตัว User ที่สามารถเชื่อมต่อและรับสัญญาณได้ตัวนี้จะรับสัญญาณได้ที่ สามสิบสอง User ต่อย่านความถี่นะครับก็คือ สองจุดสี่ ได้ สามสิบสอง ห้าจุดแปด ได้อีก สามสิบสอง User นะครับแล้วก็รวมกันก็ประมาณ หกสิบสี่ User นะครับไม่รวมกับไอ้ตัวช่องแลนนะช่องแลนเนี่ยแยกต่างหากออกมานะครับก็จะได้อีก สี่ User ตัวนี้ต่อเสาไม่ได้ Wi-Fi แต่ว่าเพียงพอนะครับเท่าที่ใช้งานเนี่ยพื้นที่บ้านผมเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ประมาณ สองร้อย ตารางเมตรนะติดตั้งวางเราเตอร์ไว้ที่บ้านก็ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีกระจายสัญญาณออกมาได้แรงนะครับจนจนถึงตัวออฟฟิศ ปกติเอาไปวางไว้ในบ้านเนี่ยก็กระจายสัญญาณได้แรงนะครับ เราเตอร์ใส่ซิมได้ทุกซิมนะครับตรงนี้นะใส่ด้านตูดผมจะให้ดูก่อน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็กดเข้าไปนะครับเป็นซิมแบบนาโนซิมนะครับ ด้านหลังนอกจากตัวช่องแลนแล้วก็จะมีช่องเสียบปลั๊กนะครับใช้ไฟแบบ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง เอ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง เอ ก็กินไฟประมาณสัก สามสิบ มิลลิวัตต์ใช้ไฟน้อยนะครับประหยัดพลังงานแน่นอนตรงนี้นะครับจะมีช่องรูสำหรับรีเซ็ตเครื่องนะกรณีที่เราตั้งค่า password Wi-Fi password login router อะไรพวกเนี้ยลืมก็สามารถรีเซ็ตได้ตรงนี้ด้านบนก็จะมีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส ให้นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็นพวก กล้องวงจรปิด ทีวี ตู้เย็น อะไรก็แล้วแต่ที่มีฟังก์ชันในการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ผ่านระบบ ดับเบิลยู พี เอส โดยที่ไม่ต้องเข้ารหัส ไม่ต้องตั้งค่าอุปกรณ์ให้มารับสัญญาณอะไรเงี้ย เรากดตรงนี้แล้วก็ไปกดปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส ที่ตัวอุปกรณ์ถ้ามีมันก็จะเชื่อมกันนะครับ อย่างพวก Repeater Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยจะมีฟังก์ชัน ดับเบิลยู พี เอส ที่ใช้งานนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าแต่ละตัวแต่ละตัวก็จะสะดวกนะครับ อันนี้ก็มีปุ่มให้ อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ กดค้างไว้ก็จะปิดเครื่องนะครับ กดเปิดก็จะเปิด ด้านหน้าก็จะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับ มีไฟ Wi-Fi ให้ แล้วก็มีไฟแสดงความแรงของสัญญาณ สี่จี ที่รับได้ โชว์เป็น สาม ขีดนะครับ ตรงนี้ก็รับสัญญาณได้ดี ขนาดไม่ต่อเสานะ อันนี้ยังไม่ต่อเสา อันนี้เราเตอร์คร่าวๆจบไปแล้วนะ เบาๆนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้บางๆ ตั้งก็สวยดีนะครับ แล้วก็มีขาตั้ง ขาตั้งเนี่ยมันถอดได้นะ ในกล่องมาเขาจะถอดแยกมานะ ก็มาประกอบเข้าอย่างนี้ ตัวอะแดปเตอร์จริงๆมันเป็นสีขาวนะ เป็นตัวนี้ แต่ว่าพอดีผมขี้เกียจใส่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ หัวปลั๊กเป็นแบบ China นะครับ เป็นตัวนี้ดูอะแดปเตอร์ตัวเลขมัน เห็นไหมโอเค สิบสองโวลต์ หนึ่ง เอ นะครับ ใช้ไฟบ้านเราได้สบาย ไม่ต้องใช้อะไรแปลงนะครับ เรื่องความทนทานเนี่ยต้องบอกว่าด้วยดีไซน์เนี่ยมันออกแบบมาเป็นลักษณะแบบเนี้ย เสามันรับสัญญาณได้ดีขึ้น เพื่อเพื่อช่วยในเรื่องของตัวเสาอากาศนะครับ ให้รับสัญญาณได้ดีขึ้น ในส่วนที่เป็นตัวโมเดลเนี้ย มันจะคุ้นกับตัวเราเตอร์ที่เป็นของ Huawei ที่เป็นลักษณะ CPE Router เนี่ยแทบจะทุกตัวจะมาใช้โมเดลนี้เกือบทั้งหมด มันจะคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเราเตอร์เนี่ยภายในจะแตกต่างกันนะครับ รหัสแตกต่างกัน ราคาแตกต่างกันนะครับ ระบบภายในที่เขาใส่มาให้เนี่ยแตกต่างกันด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ที่เป็นรุ่น Pro เนี่ยที่ผมได้มาวันนี้มันเป็น Harmony โอ เอส เห็นไหม พอเป็นตัว Pro เนี่ยจะถูกอยู่ในเราเตอร์ที่เป็นมาตรฐานสูงแหละนะครับสำหรับองค์กรสำหรับหน่วยงานที่มีคนใช้งานเยอะๆ แชร์ข้อมูลเยอะๆ เขาจะใส่ ซี พี ยู ใส่แรมแล้วก็ ROM มามากกว่าเราเตอร์ที่เป็นตัวประหยัดนะครับ มันจะมีหลายเกรดอะ สองพัน สามพัน สี่พัน ไปจนถึง ห้าพัน อย่างตัวนี้ขายในต่างประเทศ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ประมาณเกือบ สี่ร้อย เอ้ย สี่พัน สี่พัน กว่าบาทอะตีเฉลี่ยนะ ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ราคาก็สูงหน่อยเอ่อความน่าสนใจของมันอย่างที่บอกอยู่ที่ โอ เอส เนี่ยแหละ เนื่องจากฟังก์ชันเป็นฟังก์ชัน Pro สำหรับใช้งาน ใช้งานในหน่วยงานหรือว่าองค์กรหรือว่า Home Use เราก็ใช้ได้นะ แต่ว่าก็เน้นที่จะมีการเชื่อมต่อเยอะๆ มีฟังก์ชัน มีโซลูชันที่ต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่เยอะอย่างเงี้ย ตัวนี้เหมาะ เพราะอะไร ตัวเราเตอร์ตัวนี้สามารถปรับแต่งได้เยอะนะครับ เนื่องจากมีฟังก์ชันในส่วนที่เป็นการปรับแต่งตัวเราเตอร์เอง ในเรื่องของการตั้ง lock band ความถี่ สี่จี อย่างเงี้ย บางพื้นที่มีสัญญาณ สี่จี ครบเลยทุกค่าย เพียงแต่ว่า พอเราต้องการเลือกรับสัญญาณอ่ะไม่อยากให้ไปรับสัญญาณย่านความถี่ต่ำซึ่งมี bandwidth น้อย พอมันรับสัญญาณ สี่จี เหมือนกัน แต่ว่าดันไปรับความถี่ เก้าร้อย ซึ่งมี bandwidth นิดเดียวอ่ะในการปล่อยออกมาให้บริการ มันก็จะได้ speed สี่จี ที่ไม่ค่อยแรงไง แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถล็อกได้เลยว่าไปรับความถี่ไหน อย่างกรณี เอ ไอ เอส อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมีสัญญาณความถี่ที่เป็น หนึ่งพันแปดร้อย แรงมาก เนื่องจากเขาปล่อยออกมา ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ซึ่งมันเป็น bandwidth ที่กว้างที่สุดใน สี่จี ที่เขามีอยู่ เราก็ล็อกให้ไปรับความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย ได้ เพราะบางกรณีเนี่ยอย่างในอาคารอย่างเงี้ย บางทีความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย ที่รับได้มันน้อย มันไม่เยอะ เราเตอร์มันก็จะไปจับไอ้ตัวความถี่ สี่จี ที่เป็น เก้าร้อย ซึ่งอาจจะแรงกว่า แต่ว่า bandwidth น้อยไง ซึ่งมันทำให้บางทีเราใช้งานมันก็จะเฮ้ยใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะใครที่ใช้ร่วมกับซิมที่เป็นพวก Unlimit อะไรพวกนี้อาจจะเออมันไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าความเร็วที่ได้เนี่ยต่างกันเท่าตัวนะครับ ความถี่ เก้าร้อย กับความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อันนี้ก็เลือกล็อกได้ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้รองรับ Cat หก ด้วย ก็จับได้ สอง ซี เอ test speed สูงสุดนะครับ ตัวนี้นะค่อนข้างแรงนะครับ เนื่องจาก ซี พี ยู ที่ให้มาเป็น ซี พี ยู ที่เขาผลิตขึ้นมาเองนะครับ เป็นในตระกูลบาลองนั่นแหละของทาง Huawei ที่ยังผลิตได้อยู่ก็จะเป็นชิปเซ็ตคุณภาพสูงนะครับ ในส่วนที่เป็นรับสัญญาณ สี่จี แล้วก็ใช้งานโมเด็มตรงนี้นะ speed ที่ได้เนี่ยดาวน์โหลดก็จะอยู่ประมาณเกือบ สองร้อย อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ peak สุดที่เคยได้นะครับ ถ้าเป็นช่วงดึกๆจริงๆนะ เนื่องจากความเร็วบางทีมันไม่คงที่นะครับ ถ้าเป็น สี่จี อาจจะลดลงไปในบางช่วง แล้วก็ขึ้นมา ถ้าเกิดคนใช้งานเยอะ ก็จะน้อยหน่อย แต่ถ้าช่วงเวลานั้นมีคนใช้งานน้อยก็จะได้ speed สูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า peak สุดก็อยู่ประมาณสัก สองร้อย นะ ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ ประสิทธิภาพทำได้ดีมาก แล้วก็อัปโหลดเนี่ย อย่างที่ทราบไปแล้วนะครับ ตัวอัปโหลดเนี่ย ตรงนี้อยู่ได้ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ อ่ะ มันแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวะนะครับ ก็เหมือนกันในเรื่องของอัปโหลด ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ ในส่วนที่เป็นเรื่องของความเร็วที่ได้เสถียร มาว่ากันต่อนะครับ ในส่วนของ ช่องแลนกับแวนเนี่ย มันจะมีอยู่ช่องหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรามีเน็ตบ้าน สมมุติกรณีที่เรามีเราเตอร์อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นเราเตอร์ สมมติเป็นไฟเบอร์อย่างเงี้ย มีอยู่ที่บ้านแล้ว เราสามารถเดินสายแลนเอามาต่อเข้านี่ได้ เพื่อที่จะให้เราเตอร์เนี่ยรับสัญญาณเน็ตบ้านมา แล้วก็มาปล่อยเป็น Wi-Fi จากตรงนี้ และยังสามารถทำฟังก์ชันในส่วนที่เป็นตัว load balance ได้ด้วยนะครับ เราเตอร์ตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษก็คือสามารถรวมสัญญาณในส่วนที่เป็นตัวสัญญาณ สี่จี จากซิมการ์ดที่ใส่อยู่เนี่ย แล้วก็จากเน็ตบ้านที่เรามีอยู่เนี่ย เอามาใช้งาน ปล่อยให้เราออกมาใช้งานบริหารจัดการได้นะครับ เป็นลักษณะที่เป็น load balance แบบ round robin น่ะ เป็น load balance นะครับ การทำ load balance เนี่ยจะเป็นลักษณะที่มีช่องสัญญาณเพิ่มขึ้น แต่จะไม่ได้เป็นลักษณะที่มันรวมกันนะครับ อาจจะมีการสลับใช้งานกันได้ในบางกรณี เช่นเราเปิดดู YouTube อยู่ เราเตอร์อาจจะให้เราใช้สัญญาณเน็ตจากไฟเบอร์อยู่ แต่เมื่อไหร่ที่ไฟเบอร์อาจจะมีปัญหาหรือว่ามีคนใช้งานเยอะไฟเบอร์มีปัญหาเรื่องสัญญาณเน็ต อาจจะสลับเราเตอร์อาจจะเลือกสลับให้คุณมาใช้สัญญาณ สี่จี ในการดู YouTube ก็ได้ มันสามารถทำได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้เรื่องความ smooth ในการใช้งานนะครับที่ต่อเนื่อง ปัญหาเราเตอร์ไฟเบอร์มีปัญหาล่มไป มันจะสลับมาให้เราใช้งานโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นการเปิดไอ้ตัวสัญญาณเน็ตทั้ง สอง ช่องไว้พร้อมกัน มันจะไม่ได้ down นะครับ ไม่ใช่ว่าเสียบตัวช่องแลนไปแล้วช่อง WAN ไปแล้วรับสัญญาณเน็ตมา WAN down ไปต้องรออีก สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีถึงจะเรียกตัว สี่จี Router ขึ้นมา สี่จี โมเด็มขึ้นมา Connect ให้เราเชื่อมต่อใช้งานไม่ใช่ อันนี้จะ Connect ได้พร้อมกัน สามารถตั้งได้นะครับ ตั้งในโหมดตั้งง่ายด้วยนะ เป็นฟังก์ชัน Load balance ที่อยู่ในตัวเราเตอร์ตัวนี้มันใช้งานได้ค่อนข้างง่ายผ่าน Harmony โอ เอส เนี่ย ตัวเราเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยใช้งานปรับแต่งผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือไม่ก็ทางโทรศัพท์ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ในส่วนที่เป็นตัวแอปพลิเคชันเนี่ย ตัวนี้ยังทำไม่ได้ เนื่องจากอะไร เพราะว่าทำได้แหละ แต่ว่ามันต้องทำอยู่ในแอป Huawei HiLink ที่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นโซนประเทศจีนเท่านั้น เนื่องจากเราเตอร์ตัวนี้มันขายในประเทศจีนไง มันก็เลยจะต้องเอ่อ access กับแอปที่เป็นโซนประเทศจีนเท่านั้น ถ้าเราออกมาอยู่ข้างนอกซึ่งเป็นโซน global อย่างเงี้ย เราโหลดแอปที่เป็นตัว Huawei HiLink มา ก็ไม่สามารถที่จะ access ร่วมกับตัวเราเตอร์ตัวนี้ได้ เพราะมันผิดโซนไง เพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้งานไม่ได้ในส่วนที่เป็นการตั้งค่าผ่านแอป แต่ว่าก็จะมาตั้งค่าผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ได้ปกตินะครับ แล้วก็ตั้งค่าได้ละเอียดด้วยนะ เพราะว่าผ่านแอปเนี่ยมันมันได้ไม่ละเอียดเท่านะครับ ในส่วนนี้นะนะครับ อย่างที่บอกตัวเราเตอร์รองรับ load balance ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ในส่วนของการเอาไปใช้งาน บางท่านเนี่ยกำลังมองหาเราเตอร์ load balance ดีๆ เอาไว้ใช้ live stream ไม่ต้องซื้อ load balance ที่เป็นแยกแล้วก็ต้องไปซื้อเราเตอร์ สองสาม ตัวบางทีออกไปหน้างานอย่างเงี้ยมาใส่ อันเนี้ยคุณมีเราเตอร์ load balance แบบเนี้ยแล้วก็ใส่ซิมได้ในตัว อยากได้สำรองเน็ต หรือว่าอยากได้ที่มันแรงกว่า Cat สี่ ไปหาเราเตอร์ ห้าจี เอามาต่อเข้า ให้เราเตอร์ ห้าจี เป็นโมเด็มหลัก แล้วก็ใช้โมเด็มที่อยู่ในตัวเราเตอร์ตัวเนี้ยเป็นตัวสำรองเน็ตก็ได้ หรือว่าใช้งานร่วมกันก็ยังทำได้นะครับ ย้ำก่อนนะว่าการใช้งานร่วมกันเป็นลักษณะสลับใช้งานจะไม่ได้แบบรับทั้ง สอง ไอ พี เอามาใช้งานในคลาวด์เดียวกัน ไม่ใช่เป็น bonding ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าหลักการเนี่ยมันเป็นเหมือนเราไปร้านสะดวกซื้ออะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ชำระเงินอย่างเงี้ยเราไปยืนชำระเงินมีเคาน์เตอร์ สองสาม เคาน์เตอร์ที่เขาเปิดใช้งานพร้อมกันน่ะเราก็ต้องเลือกไปอยู่ช่องไหนที่มันสะดวกกว่าถูกไหมที่มีคน น้อยกว่ามีคิวต่อน้อยกว่านั่นแหละอ่าแบบแบบเดียวกันนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนั้นเราจะไม่สามารถเข้าไปคิดเงินได้พร้อมกันทั้ง สาม ช่องที่เปิดอยู่ได้เลยนะครับ มันจะทำไม่ได้นะ ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะต้องเป็นฟังก์ชันที่เป็น bonding ซึ่งไอตัวฟังก์ชัน bonding จริง ๆ มันก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งของ load balance นั่นแหละ แต่ว่ามัน advance มากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็ลองไปหาข้อมูลดูละกัน แต่ว่าเราเตอร์ตัวนี้ทำได้ในส่วนที่เป็นลักษณะที่เป็นสำรองเน็ตใช้งานเน็ตได้เสถียรขึ้น แล้วก็ขยาย bandwidth เพื่อใช้งานแชร์ Data ให้กับ User ได้เยอะขึ้นนั่นแหละ เนื่องจากรองรับได้ถึง หกสิบสี่ User ไง ในส่วนที่เป็นตัว Wi-Fi บางทีเน็ตจาก สี่จี อย่างเดียวมันไม่พอจริง ก็ต้องต่อเราเตอร์ตัวอื่นมาร่วมนั่นเอง มันก็จะได้ใช้งานได้smooth ขึ้น สำรองเน็ตได้นะครับ เราเตอร์หลักที่เชื่อมต่ออยู่ล่มไปเราเตอร์ตัวนี้ก็เรียกไอ้ตัว สี่จี ที่มีอยู่มาใช้งานสลับได้แทนโดยที่ไม่มีคือไร้รอยต่อทำงานได้smooth น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเราเตอร์ราคานี้นะ หลายคนอาจจะบอกราคา สามพันห้าร้อย แพงไหม ถ้าเทียบกับเราเตอร์ที่เป็น load balance อย่างเดียวยังไม่มีตัวโมเด็ม สี่จี อย่างนี้ ผมถือว่าไม่แพงนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะใส่ช่องช่อง WAN เนี่ยได้ช่องเดียวนะ ถ้ามันมีช่อง WAN ได้ สอง ช่องมันจะเจ๋งมากนะ อันนี้ใส่ได้ช่องเดียวนะครับ มีนอกนั้นจะเป็นช่องแลนให้นะอันนี้ก็มาฝากกันเราเตอร์เราพูดถึงประมาณนี้น่าสนใจไหมราคานี้ผมว่าน่าสนใจนะ ถ้าได้ใช้งานนะครับ อาจจะดูเออบางคนอาจจะบอกว่าแพงเราเตอร์ สี่จี เดี๋ยวนี้มันตัวละพันก็มีนะ ก็คุณภาพต่างกันนะครับ ต้องย้ำก่อนว่าอันนี้เป็นรุ่นโปรนะครับ ทั้ง ซี พี ยู ทั้ง แรม ทั้งอะไรเขาใส่มาให้เยอะ เพราะฉะนั้นการรันระบบผ่านพวกนี้จะเห็นถึงความต่างนะครับ เรื่องของการออกแบบเสา เรื่องของการดีไซน์ในส่วนของหน้าเว็บเพจ หน้าใช้งานเนี่ยความเสถียรมันต่างกันเยอะนะครับ แล้วก็แบรนด์ Huawei เนี่ยมาตรฐานโลกนะครับ ไม่ใช่เฉพาะขายในประเทศจีนอย่างเดียวนะ เห็นว่าให้เป็นของที่จีนแล้ว ตีตาจีนมาอย่างนี้เป็นภาษาจีนอย่างนี้มันไม่ดีไม่จริงนะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานเนี่ยทำได้ง่ายมากๆนะครับ ต่อให้มันจะไม่รองรับมีปัญหากับแอปที่เป็น global อยู่ แต่ว่าการตั้งค่าเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลย ถ้าเกิดตั้งค่าผ่านคอมพิวเตอร์ หรือว่าตั้งค่าผ่านเว็บ ยู ไอ ที่เป็นหน้าเว็บเบราว์เซอร์ผ่านทางโทรศัพท์ก็ยังทำได้ดีอยู่ครับ เป็นตัวที่น่าสนใจ ใครกำลังมองหาเราเตอร์สักตัวหนึ่งเอาไปใช้งาน ใช้งานทั่วไป ใช้งานออฟฟิศในองค์กร ในอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งไลฟ์สด live stream สำรองเน็ต ตัวเนี้ยน่าสนใจมากๆนะครับ มันอาจจะยังไม่ครบ อาจจะต้องไปซื้อตัวอื่น ถ้าเกิดใครไป live stream ถ้าเกิดแต่ว่าถ้าคุณมีเราเตอร์ สี่จี หรือว่าเราเตอร์ ห้าจี อยู่แล้วตัวหนึ่งเนี่ย เอาตัวนี้ไปเสริมอีกตัวหนึ่ง กลายเป็นเราเตอร์ที่มีฟังก์ชัน load balance ก็คือใส่ได้ สอง ซิมนั่นแหละ ก็น่าสนใจ วันนี้มาฝากกันตัวสินค้าเนี่ย ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็เข้าไปเลือกซื้อได้มีทั้ง Shopee แล้วก็ทาง Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่าง description นะครับ ส่วนใครสงสัยหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตัวเราเตอร์ วันนี้เอาไว้เดี๋ยวจะมาลองต่อเสานะ จะทำคลิปต่อเสารับสัญญาณภายนอก แล้วก็ลอง test ดูว่ามันจะได้ยังไง เอามาว่ากันเรื่องเสาขออภัยครับ ยังไม่จบ ลืมไป ตัวสายอากาศเนี่ยสายอากาศมันจะมีฟังก์ชันในการใช้งาน เนื่องจากมันเป็นตัว Pro มันสามารถเลือกสลับเสาได้นะครับ มันจะเลือกได้ว่าคุณจะใช้เสาที่เป็นเสาภายนอก หรือจะใช้ร่วมกับเสาภายนอกกับเสาภายในก็ทำได้นะ กรณีมันจะเป็นอย่างนี้ บางบางท่านเนี่ยซื้อสสายอากาศไปที่เป็นภายนอกเนี่ยไม่ได้ซื้อแบบไมโมที่เป็นเอาไว้ต่อสองสายไงมันจะเป็นเสาต้นเดียวมีสายเส้นเดียว มันก็จะต้องต่อเข้าช่องหนึ่ง มันจะมีเขียนอยู่นะครับ เป็นช่อง main เห็นไหมเป็นช่อง main อยู่ตรงนี้อ๋อตรงนี้จะเป็น ดี ไอ วี นะครับ ให้เราเลือกต่อที่เสาช่อง main ก่อนนะครับ ที่ช่องนี้นะ จากนั้นไอ้ช่องเนี้ยทำไง ช่องนี้ถ้าเราไม่ต่อเสาที่เป็นที่แถมให้อย่างเงี้ย เราก็ให้เราเตอร์รับสัญญาณจากตัวสายอากาศที่อยู่ภายในก็ได้นะครับ ได้ สองอย่างนะ แต่ต่อไว้อย่างนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเข้าไปติ๊กเลือกได้นะครับ ในโหมดที่เป็นตัว Advanced ใน System นั่นแหละ มันจะมีโหมดหนึ่งที่สำหรับเอ่อ Engineer โหมด Pro นะครับ ซึ่งเข้าไปแล้วก็เลือกรับในส่วนที่เป็นสายอากาศนะครับว่าให้รับแบบรวมทั้งสองเสาภายนอกกับภายในอ่ะมันจะมีอยู่ เดี๋ยวผมจะทำ footage ทิ้งไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำแนะนำวิดีโอไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็แบบนี้มันก็จะทำให้เราเตอร์ที่ที่บ้านคุณมีเสาอากาศอยู่แล้ว บางทีซื้อเราเตอร์รุ่นจากที่ร้านแล้วก็เป็นชุดบวกเสาอากาศที่เป็นแบบเสา แอล พี ดี เอ อ่ะซื้อไปแล้วก็ไปติดตั้ง เอ๊ะจำจำเป็นไหมเป็นเราเตอร์ Cat หก หรือว่า Cat เจ็ด แล้วจะต้องใช้เสาสองต้น ก็ถ้ามีอยู่แล้วไม่อยากเพิ่มก็ใช้เสาต้นเดียวได้นะครับ ก็คือต่อเข้าช่องนี้ แล้วก็สลับให้ตัวเราเตอร์ใช้เสาภายนอกที่เป็นเสา main แล้วก็ divider เนี่ยให้ใช้เป็นเสาภายในนะครับอยู่ก็ทำได้ก็จะได้เรื่องของสัญญาณเสถียรนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้พูดถึงในกรณีที่เอาไปใช้งานในต่างจังหวัดไกลๆนะ อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ รับรองว่าสัญญาณมาเต็ม speed ดีมากๆนะครับ ใช้ได้ดีกว่าเราเตอร์ที่เป็นแค่สี่ขึ้นมาเท่าตัวแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครกำลังมองหาหรือว่ากำลังจะอัปเกรดเราเตอร์ที่เป็น สี่จี ยังไม่อยากข้ามไป ห้าจี เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจฟังก์ชันมาได้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็มาฝากกันครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับครับ สวัสดีครับ